สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ครับครูออฟก็จะมานำเสนอไอเดียในการประดิษฐ์กระทงลอยจากใบตองเหลืองครับ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เรามาดูขั้นตอนการพับกลีบกันเลยนะครับ ขั้นตอนการทำครับ เราจะเริ่มม้วนจากฝั่งหางใบตองครับ ม้วนเข้ามาแบบนี้นะครับ มาถึงตรงกลางนะครับ เสร็จแล้วพับฝั่งซ้ายเฉียงลงครับ แล้วม้วนฝั่งขวาเข้าไปนิดนึงครับ เสร็จแล้วพับฝั่งซ้ายเฉียงเข้ามาครับ แล้วก็แย้มออกครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้แม็กเย็บไว้ครับ นี้ก็จะได้กลีบกระทงของเราแล้วนะครับ ขั้นตอนการติดกลีบกระทงครับ วางกลีบกระทงลงบนท่อนกล้วยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วใช้ไม้กัดครับ ปักยึดไว้ครับ กลีบต่อมาครับ วางถัดมาทางด้านขวามือนะครับ เมื่อเราติดกลีบชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วครับ ชั้นต่อไปครับ ชั้นที่สองครับ วางกลีบสับวางนะครับ ติดกลีบประดับชั้นที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะนำดอกดาวเรืองมาประดับตกแต่งครับ ปักดอกดาวเรืองลงไปครับ เรียบร้อยครับ นำดอกไม้มาตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ปักธูปเทียนลงในกระทงครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับขั้นตอนการประดิษฐ์กระทงลอยจากใบตองเหลืองครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ